เอาแล้วยอดนักมวยไทย พร้อมข้ามรุ่นฟาดปากแฮกเกอร์ตี้ ล้างแค้นให้น้องโอ ที่เพิ่งเสียแชมป์โลก ควันหลงจากศึกชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งราชันฆ่าไม่ตายน้องโอฮาม่ามวยไทยพลาดท่าแพ้น็อกให้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ตั้งแต่ยกแรกเสียเข็มขัดแชมป์โลกไปเรียบร้อยแล้วนั้น หลังจบไฟต์ดังกล่าวแฮกเกอร์ตี้ได้ท้าทายรถถังจิตรเมืองนนท์อีกหนึ่งในยอดนักมวยไทยชื่อดังเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทให้ข้ามรุ่นมาชกกัน ซึ่งล่าสุดรถถังยืนยันว่าพร้อมที่จะข้ามรุ่นไปชกกับแฮกเกอร์ตี้ รอแค่โอกาสจากผู้จัดคุณอาจเป็นสัตว์ร้ายกับทุกคนแต่ไม่ใช่สำหรับผมเพราะผมคือปีศาจที่จะพร้อมจะดับคุณเดี๋ยวเจอกันแฮกเกอร์ตี้ ผมรอโอกาสเราได้เจอกันแน่นอนภาค 3 ทำเอาแฟนมวยหลายคนส่งกำลังใจให้เต็มที่ และหวังให้รถถังล้างแค้นให้น้องโอสำหรับรถถังกับแฮกเกอร์ตี้เคยดวลกันมาแล้ว2ครั้ง และเป็นรถถังที่ชนะได้ทั้ง2ครั้งแบ่งเป็นชนะน็อก1ครั้ง และชนะคะแนน1ครั้ง